ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของเจนางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วหัวปักไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่ ผิดหวังนำนะคะ ตัวเลขแนวทางหลุดเบิดเลยนะคะ สูตรตัวเลขแนวทางมันจะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะครับคำนวณ เข้ามาติดต่อกันหลายงวด มันก็มีโอกาสหลุดนะคะ มันก็มีโอกาสหลุดคือกันนะคะเพราะฉะนั้น แอดก็ ขออภัยท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะคะเนาะ ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ยอมแพ้เด้ ไปต่อ ตัวเลขแนวทางเที่ยวนี้ จะแยกบนล่างให้เลยนะคะ จะแยกบนล่างให้ ชุดสามตัว ชุดสามตัวเข้าไปเมืองอยู่ใน กลุ่ม วี ไอ พี ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ชุดสามตัวเข้าไปดูในกลุ่ม วี ไอ พี ก็แล้วกัน หรือใครสนใจก็ โทรมาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะโทรมาก็แล้วกันเอาให้บนให้ล่างไปเลยนะคะ เอ่อตัวเลขแนวทางนะคะ วิ่งลูดให้วิ่งลูดก่อน วิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้า วิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้า บน กับทุกตัวด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์อันนี้คือบนนะคะ ส่วนล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ด สมมาตัวเดียวกัน เก้าเก้า เก้าศูนย์ แยกบนล่างให้นะคะท่านผู้ชมขาแยกบนล่างให้ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนี่ยเนาะ <coughs> ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้า วิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้า บน มีสองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ ถามว่ามักตัวใด ถามว่าเน้นตัวใด มืออื่นวันพุธเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดเน้นตัวใด ติดเก้า ส่วนล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าศูนย์ ล่างนะคะ ล่างมักเจ็ดสี่ เน้นเจ็ดสี่ ขอเน้นเจ็ดสี่ กับเก้าศูนย์ เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ นี่แหละ แค่นี้ ขอเน้นแค่นี้นะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดสามตัว อดบ่ได้คือเก่าล่ะ ชุดสามตัว ชุดสามตัว สี่สามเก้า สี่ สองเก้า เอา ให้พอได้จิ้มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าชุดเต็ม ชุด ชุดเต็ม เดี๋ยวแอดจะคัดอีกเทื่อนึงนะคะ แต่ว่าจะลงแต่เฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางแอดแยกบนล่างให้แล้วท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ พอบ่เข้าปุ๊บแอดก็ต้องพัฒนาสูตรปรับปรุงสูตร นะคะ พัฒนาอัปเดตให้เป็น ตัวเลขแนวทางที่มีความน่าจะเป็นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ก็นำตัวเลขแนวทางของเจ๊นางไปพิจารณากันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เน้นบนกันล่าง เน้นล่างกันบนนะคะ เน้นบนกันล่าง เน้นล่างกันบน ส่วนชุดสามตัวให้เป็นน้ำจิ้ม สี่สามเก้า สี่สองเก้า แค่นี้ นะคะ ลองมึงนะคะท่านผู้ชมค่ะลองมึง ตัวเลขแนวทาง ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมมักชอบก็จัดขัดกระพานบ่เป็นหยัง เอ่อท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์ไปอย่าลืมกดติดตามไว้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาด ข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคน ที่ทักทาย ที่ ดูแลที่กดแชร์ออกไป ทุกคลิป ทุกหวยนะคะ งวดนี้หวยรัฐบาลไทย จะพาเอาสามตัว คือเก่านะคะท่านผู้ชมคะติดตามไว้ติดตามไว้ อย่าให้พลาดขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามมาตลอดบ่ว่าสิ ทุกภาคนะคะที่เพิ่นทักทายมา แอดก็จังได้ฮู้ว่าโอ้แอดมีแฟนคลับ เอฟ ซี มีพี่น้อง ทุกภาคบ่ว่าสิเป็น เอ่อภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง มีครบเบิดนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคน ที่เข้ามารับชมที่ติดตามที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะค่ะเนาะแอดก็จะพยายามปรับปรุงพยายาม ทำตัวเลขจุดประสงค์เดียวกันของเฮาคือเขาว่ามึงคือเฮาต้องการ มีเงินใช้ เพราะฉะนั้น สิ่งใดที่สิเป็น จุดประสงค์หลัก วัตถุประสงค์หลักของท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เขามามึง แอดก็ต้องเฮ็ดให้ไปถึงจุดนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮา กดแชร์ออกไปเป็นขวัญกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวยเดินทางไปไสมาไสขอให้ปลอดภัย ทั้งไปและกลับ ขอให้มีโชคทุกย่างก้าวนะคะ ขอให้เจอแต่คนดีเจอแต่สิ่งดีๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ